ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ที่เพิ่งวางขายในไทยจากค่าย Huawei ได้แก่ Huawei Y เก้า ปี สองพันสิบเก้า โดยจะเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นต่อยอดจาก Huawei Y เก้า ปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวเรามาดูสเปคภายในกันนะครับ หน้าจอแสดงผลจะมีขนาดอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว อัตราส่วนจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า ความละเอียด Full เอช ดี Plus ซี พี ยู ที่ใช้จะเป็น Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ แรม สี่ กิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด สี่ร้อย กิกะไบต์ กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล บวกกับ สอง ล้านพิกเซล มาพร้อม แอล อี ดี Flash กล้องหน้าก็จะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล บวกกับ สอง ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ รองรับการใช้งานแบบ สอง ซิม แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android แปดจุดหนึ่ง Oreo และถูกครอบทับด้วย อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชัน แปดจุดสอง ในส่วนราคาขายนะครับจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้ สวัสดีครับ